ปกติผมจะไปไหนมาไหนคนเดียว แต่ วันเนี้ยจะลองไปเที่ยวแบบแนวๆหลายๆคนบ้างว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูเจ้าของบ้านกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะไปไหนกันดีจะพาไปเที่ยวไหนบ้าง
ได้
สวัสดีครับจะพาไปไหนกันบ้างครับวันเนี้ย
เดี๋ยวผมจะพาคุณไป เขาวงพระจันทร์ขึ้น
เขาวงพระจันทร์
ที่ 3,790 ขั้นแต่ผมจะขึ้นอยู่ที่1,000 เดียวพอ
พันเดียวแล้วก็ลง
แล้วก็ลง
นอกจากเจ้าของบ้านแล้วจะมีทีมช่าง
สวัสดีครับ
เป็น ช่าง ซ่อมมอไซค์
ช่างลือครับ
ตอนนี้ก็มากันครบแล้ว
โอ้ยมันวิ่งไม่เกินกรุงเทพรถมันอ่ะถ้าเกินกรุงเทพพังเลย
ตี 4:30แล้วได้เวลาออกเดินทาง Let's go ตอนนี้เพื่อนหลงไปแล้วคันหนึ่ง
เพื่อไหนครับ อันนี้ครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ แยกกับเพื่อนมานะครับ เพราะว่าผมมาเป็นคนขับรถช้าก็เลยขอนำมาก่อน แต่ตอนนี้ยังหาทุกคนไม่เจอเลย แต่ว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเดี๋ยวให้ดู สวัสดียามเช้าตอน 7:12 น.ที่อ่างทอง ดวงอาทิตย์ขึ้นกำลังสวยเลยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์รถก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ถือว่าขับได้แบบสบายๆท้องฟ้าแจ่มใส ไปเดี๋ยวเดินทางไปกันต่อเลยนะค่อยๆขับไป เรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงหน้าลพบุรีอยู่แค่นี้เอง เส้นทางที่ผมเลือกใช้ไปลพบุรีในวันนั้น 186 กิโลโดยประมาณ โดยใช้ถนนหมายเลข 1 แถวๆสนามบินดอนเมือง แล้วได้ขับยาวในถนน 32 ซึ่งเป็นเส้นทางขึ้นเหนือจนมาถึงจังหวัดอ่างทอง และได้เบี่ยงซ้ายลอดใต้ถนนสายหลัก และขับบนถนน 3027 จนถึงตัวเมืองลพบุรี ได้เดินเที่ยวพระปรางสามยอดกับพระนารายณ์ราชนิเวศเล็กน้อย แล้วก็ได้มาสมทบกับเพื่อนๆในบริเวณประมาณนี้ แล้วใช้เส้นทางถนนอินทราทิตตรงยาวไปจนถึงถนนหมายเลข 1 และได้แวะเข้าที่พักคือบ้านเพื่อนของเรา ก่อนที่จะไปต่อที่วัดเขาวงพระจันทร์ และได้แวะอ่างเก็บน้ำบริเวณนั้น โอเคไปเที่ยวกัน ตอนนี้ก็ขับมาถึงตัวเมืองลพบุรีเป็นที่เรียบร้อย ดูได้จากวัดจีนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ มีชื่อว่าศาลลูกศรที่เป็นจุดสังเกต และยังมีโบราณสถานที่เป็นจุดเด่นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางภาคกลาง แล้วเราก็ได้ที่จอดแล้วนะหน้าอเมซอน ผมว่าที่นี่ที่หลายๆคนเขาจอดกันน่าจะดูปลอดภัยที่สุดแหละ เดี๋ยวเราไปเดินชมเมืองกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจ ตรงนี้เหมือนเป็นเมืองโบราณนะ ที่นี่น่าจะเป็นเมืองเก่าเยอะแหละ แต่ว่า บ้านช่องอะไรที่นี่ก็ ปิดขายอะไรเยอะพอสมควรเลย ร้านแต่ละร้านก็ปิดหรือว่าอาจจะเป็นมาผิดวันอาจจะยังเช้าอยู่ร้านก็เลยยังไม่เปิดก็เป็นไปได้นะ เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆต่อๆไปแล้วกัน ตรงนี้เป็นปางสามยอดนะ โทษนะครับในนี้นี่เข้าได้หรือเปล่านะครับ เข้าได้ไหมครับ
ได้ครับคนละ10 บาทครับ
บาทนะครับ เข้าได้เลยประตูนี้ก็เปิดเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
เปิดได้เลยครับเปิดได้เลยข้างในเปิดแล้วก็ปิดได้เลยไม่เข้าไป
อ๋อโอเคครับ อืม เป็นลิฟต์ นี่นะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเปิดประตูเข้ามาได้แล้วก็ปิดประตูด้วย ในนี้จะไม่มีลิงนะเขาว่าอย่างนี้ คนสมัยก่อนเขาก็ เก่งเหมือนกันเนาะไป เดี๋ยวเดินออกไปดูข้างนอกกันบ้าง ดูความน่ารักอ้าวลิงน่ารัก ถ้าถามว่าเพื่อนไปไหนหมดนะครับผมมาขับช้าก็เลยขอนำเพื่อนมาก่อน แล้วทีเนี้ยเพื่อนดันยางรั่วตามมาไม่ทัน ก็เลยได้มาเดินอยู่คนเดียวไปก่อนเดี๋ยวขอเดินดูรอบๆเมืองก่อนละกันนะฮะ ตรงนี้คือวัดอินทราจริงๆบริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็น เมืองโบราณประมาณนี้ หลายๆที่เลยนะ ดูดิฝั่งนู้นก็มีผมก็ได้เดินมาเรื่อยๆนะตรงนี้น่าจะเป็น วังนาลายหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน โทษครับนี่เข้าได้เลยใช่ไหมครับ
จะมีค่าเข้าชมคนละ30 บาทค่ะสำหรับคนไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อาคารพิพิธภัณฑ์จะเดินตรงเข้าไปข้างในนะคะ ส่วนในสนามหญ้าสามารถเดินเข้าไปได้แล้วก็วนขวาเข้าไปด้านในได้เช่นเดียวกัน
โอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นบรรยากาศพิพิธภัณฑ์นี่เรามาก่อนใครเลยนะยังไม่มีใครเข้ามาเลย โอเคตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากวังนารายณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมว่าน่าจะได้เวลาที่จะไปสมทบกับเพื่อนๆได้แหละไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันนะเดี๋ยวลองแชทถามดูก่อน ตอนนี้ก็เจอกับกลุ่มเพื่อนๆแล้วพอผมออกจากวังนารายณ์ทุกคนก็มาถึงเมืองลพบุรีกันพอดีเลย เห็นองค์พระที่อยู่บนภูเขาไหมนั่นแหละเขาวงพระจันทร์เพื่อนผมบอกว่าสามารถเอามอไซค์ขับขึ้นไปจนถึงองค์พระด้านบนได้เลย งานประจำปีที่เขาวงพระจันทร์จะจัดขึ้นประมาณช่วงปลายเดือนมกราถึงเดือนกุมภาจำง่ายๆก็ช่วงวันตรุษจีนนั่นแหละ ทางขึ้นจะมี2ทางนะตรงไปคือยอดเขาวงพระจันทร์ที่จะต้องขึ้นบันได 3,790 ขั้นเพื่อจะไปสักการะรอยพระพุทธบาทถ้าเลี้ยวขวาที่มีบันไดสูงๆจะเป็นทางที่ขึ้นไปพระองค์ใหญ่นั่นก็คือพระพุทธโชคถ้าได้มาแนะนำให้ขึ้นไปข้างบนวิวสวยมาก
สวยสวยที่เนี่ย ไม่ต้องเดินขึ้นด้วย ไป
กระเบื้องตามกำลังศรัทธาจะสร้างกุฏิถวายแด่องค์หลวงพ่อเนาะทางวัดไม่ได้ขาดทุนทรัพย์ก็อยากเรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญมาวันนี้มาร่วมซื้อกระเบื้องสะพานบุญตรงนิ้วมือองค์หลวงพ่อพระพุทธโชคของเรานำปัจจัยไปลูบตรงนิ้วมือนะ
นี่คือเพื่อนๆของเรากลุ่มนี้
เดี๋ยวจะให้ดูทางขึ้นยอดเขาวงพระจันทร์
คิดว่าน่าจะเป็นร้านค้าขาย feel คล้ายๆภูกระดึงข้างบนน่ะ ข้างบนน่าจะสวยมากเลยเนาะ แต่คิดว่าน่าจะเดินเหนื่อย โอ้มีคนสไลด์ลงมาด้วย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม
ในเวลา 19.30 น.เสร็จแล้วเราก็จะทอดผ้าป่าสามัคคีถวายแด่องค์หลวงพ่อพระพุทธโชคในเวลา
ข้างบนสูงมาก เนื่องจากมีแต่คนสุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยจะไม่เดินขึ้น แต่ว่าจะไปดูบรรยากาศทางขึ้นว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
ตอนนี้กำลังเดินทางลงจากพระองค์ใหญ่กำลังเดินทางไปที่ทางขึ้นยอดเขาวงพระจันทร์ถ้าได้มาขึ้นให้ถูกบันไดนะดูด้วยว่าทางขึ้นยอดเขาหรือว่าทางขึ้นไปพระองค์ใหญ่ไม่งั้นได้เดินเหนื่อยฟรีแล้ว 3,000 กว่าขั้นตรงนี้ยังไม่นับนะต้องเดินไปอีกเกือบกิโล
ที่นี่ลมแรงมาก
2,500 ขั้นแล้ว
ตอนนี้นะ
2,500 แล้ว
เหมือนจะยังไม่ได้ขึ้นเลย ทำไมเท่าเดิมเลยอะ เลขอะ3790อะ
ก็ยังไม่ถึงแตะบันไดเลย
พี่ไกลแล้วนะ
ถุงที่เขียนจากจุดนี้น้ำดื่มได้20 บาท
สำเร็จแล้วขั้นแรก นี่แหละประสบความสำเร็จในชีวิตละ
เฮ้ยถึงเวลาต้องเอาจริงแล้วนะ
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
อะไรวะป้าไม่ให้กำลังใจเลยเมื่อกี้เดินมาบอกหนู ยังไม่ถึงขั้นแรกเลยฮะ เมื่อกี้แค่ซ้อมมาซ้
เดินมาตั้งนานนะเกือบกิโล
เออบอกยังไม่ถึง ตอนหลังต้องมีแล้วประมาณ50ขั้น ใช่ไหม
ใช่ที่ไหนได้ ตรงเมื่อกี้ไม่นับ อีกคนขึ้นไปนู่น อีก3คนรออยู่นี่ ฝั่งนู้นดิที่เราไปมาเมื่อกี้
ใช่
จะขึ้นสุดนะน่าจะได้ลงมาประมาณ6 โมงเย็นอ่ะ
เออ
ซ้อมใหม่เหรอกลางคืน
ยังมาอีกเหรอ
อันนี้ซ้อมไหม
700 ขั้นนี่ 1,200 เลยนะ 1,400 เลยนะ
ซ้อมว่าเอ้ยเท่านี้มันก็เกือบเหนื่อยเว้ย
ใช่เราไปนอนสัก1 ชั่วโมงเนี่ยผมดีดเลยแหละ
เนี่ยเท่าพาที่เราไปมาเมื่อกี้แหละ
จะลงหมดละ
ขอเกาะไปด้วยได้ไหมครับ
กิโลแล้วนี่ ตอนนี้ผมก็แบกได้นะ
และแล้วพวกเราก็ทำไม่สำเร็จต้องเดินลงกันก่อนเพราะว่าช่วงเย็นมีภารกิจที่ต้องทำ แต่พอคิดดูอีกทีอุตส่าห์มาถึงที่นี่เราไม่ได้ขึ้นถึงยอดรู้สึกเสียดายมากๆ
เย่ขึ้นมาแล้ว เขาวงพระจันทร์จิ๊บจิ๊บ 3,700 เท่าไหร่นะ90 ขั้น
ผมให้เลย
จริงๆสัก 3,800 ยังขึ้นได้เลย ขายังสั่นอยู่เลยรอก่อน ไปกันหมดแล้ว กำลังไป สถานที่ต่อไป
ตอนนี้อากาศร้อนมากอยากจะไปหาที่เล่นน้ำกันสักหน่อย มาเที่ยวบ้านเพื่อนทั้งทีเขาก็คงจะอยากพาเราไปหลายๆที่ แต่พอมาเห็นของจริงแล้วก็ไม่มีใครตัดสินใจลงไปเล่นนะแต่ที่เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านงั้นขอตัวไปพักผ่อนที่บ้านกันดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า โอ้โห
ดูรอบๆที่นี่แล้วบรรยากาศดีนะถ้าจะเล่นน้ำกันจริงๆน่าจะมาตอนเย็นดีกว่า
นี่ฝีมือพี่แจ็คทำกับข้าว
นี่แหละครับพี่แจ็คเจ้าของบ้านที่พาทุกคนขับรถจากกรุงเทพจนมาถึงที่นี่และได้เตรียมของกินไว้ให้พวกเราตั้งมากมาย
เอาลงไปร้อนเลยก็ได้ไม่เป็นไรมันจะไม่อมน้ำมัน
แม่ฝากดูแลได้แบบปีหน้ามันก็มาอยู่ลพบุรีแล้ว พูดไปเรื่อยแล้วพูดไปเรื่อยแล้ว
จากเมื่อคืนที่ทุกคนได้สนุกสนานกันเต็มที่ตอนนี้ก็ได้เวลากลับกรุงเทพแล้ว
ไปกลับรางก่อนเดี๋ยวค่อยไป รางคออ่ะ
เมื่อวานผมแวะที่ตัวเมืองลพบุรีคนเดียว วันนี้เพื่อนๆขอแวะบ้างก่อนกลับกรุงเทพ
ตรงนี้นะที่ไม่ได้มาเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานไปตรงปางสามยอด แต่ว่าพี่แจ็คบอกว่าให้มาไหว้ศาลตรงนี้ ศาลพระกาฬ เดินไปดูรอบๆสักหน่อย นี่นะเป็นบริเวณรอบๆศาลพระกาฬ
ไปปางสามยอดกัน
ไป 10 บาทเองไหนๆก็มาแล้ว
มีลิงด้วยนะ
อันนี้มาอีกรอบนึงนะ แต่เมื่อวานนะมาคนเดียว แต่วันนี้มีเพื่อนๆมาด้วยนู่นไปนู่นละ2 คน
เป็นแบบนี้แล้ว
แต่ตรงนี้อีก2-3 คน
เขามา
3 4 5 5 คนครับ
ครับหยิบได้เลยครับหยิบเลย
ไม่เลี้ยวเหรอ
เออไว้ตีหน่อย
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ครับผม
ครับ
แบมือมาไม่ทันการบ้านใช่ไหมวะเนี่ย
เนี่ยสมัยก่อนนะโดนโคตรบ่อยอ่ะไม่ส่งการบ้านอ่ะ
อยู่ตอนใจ อันนี้สมัยก่อนนี่สมัยคุณนม
โรงแรมเมืองทอง
ใช่โรงแรมเมืองทอง อันนี้คือ โรงแรมสมัยก่อน แต่ต้นตำรับเลยนะครับเป็นสถานที่เก่าที่เมืองลพบุรีเขาจะบูรณะแต่ว่าจะเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์ไปหันไปทางด้านนู้นนะครับด้านนั้นคือโรงหนังเก่า
เนี่ยนะโรงหนัง
ถูกครับเป็นมาลัยรามาครับเป็นโรงหนังแรกของลพบุรีทางนี้เราก็ได้มีการปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หาที่กันแล้วเนี่ย เฮ้ย
มันขุดหาอะไรในดิน
เก่งนะเก่งนะกูอะ
โคตรโหดอ่ะ
เฮ้ยเจ๊แก้
เฮ้ยปีนโคตรเก่งอ่ะ โคตรเหมือนลิงเลย
แม่กระโดด
ตายมัน
ก่อนมันเยอะกว่านี้ แต่ที่ออกข่าวจริงเลยซัดกันกลางถนนเนี่ย
แค่นะ
เดี๋ยวพวกกินกันเนี่ยกลางถนนเนี่ย
คือตรงนั้นนะคือศาลพระกาฬ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ ตรงนี้ค่าเข้า5 บาท ให้นั่งทำใจกันก่อนเพราะว่าจะขับกันยาวๆแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
Check the mic and make sure it sound right, boy.
นู่นเห็นเพื่อนอยู่ลิบๆ แล้วเราก็ขับตามใครไม่ทันอีกตามเคย